ชายคนนี้ท้าทายขีดจำกัดด้วยการทำสิ่งที่ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นเป็นไปได้ นี่คือคุณเดวิดกอกกิน อดีตทหารซิล ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก วัยเด็กของเขาเนี่ยเหมือนฝันร้ายเลยค่ะ เติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหาถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียน ผลการเรียนก็แย่มาก อ่านหนังสือไม่ออกจนถึงม.ปลาย และหนักที่สุดคือตอนที่อายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโล ทำงานเป็นคนพ่นยาฆ่าแมลง เงินเดือนต่ำและไม่มีความหวังในชีวิต จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งนะคะ เขาเห็นสารคดีเกี่ยวกับหน่วยซิล หน่วยรบพิเศษที่โหดที่สุดของกองทัพสหรัฐ และเขาก็ตัดสินใจนะคะว่าเขาจะต้องเป็นหน่วยซิลเนี่ยให้ได้ เขาลดน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมภายใน สาม เดือน กอกกินเนี่ยเริ่มฝึกซ้อมอย่างหนักวันละหลายชั่วโมง ตื่นตีสี่ทุกวันแม้ว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะปวดร้าวแล้วก็ทรมานนะคะ ในการสอบเข้าหน่วยซิลเนี่ยสองครั้งแรกเขาล้มเหลวค่ะ จนในที่สุดเนี่ยก็ผ่านได้นะคะ ในครั้งที่สาม และนั่นก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง หลังออกจากกองทัพเขาท้าทายตัวเองใหม่ด้วยการวิ่งอัลตร้ามาราธอนนะคะ ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ทั้งที่ไม่เคยวิ่งมาก่อน เขาสร้างสถิติโลกนะคะ ในการดึงข้อถึง สี่พันสามสิบ ครั้งใน สิบเจ็ด ชั่วโมง ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นนักพูดแล้วก็นักเขียนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยในเคล็ดลับความสำเร็จของเขานะคะ ซึ่งก๊อกกินบอกเลยค่ะว่ามันก็คือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการฝึกจิตใจให้แข็งแกร่ง ชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ สอนเราว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเรากล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายและไม่ยอมแพ้แม้ล้มเหลวกี่ครั้งก็ตาม อย่างที่ก๊อกกินเนี่ยเขาได้พูดไว้เสมอเลยค่ะว่า เมื่อคุณคิดว่าคุณหมดแรงแล้ว นั่นคือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพจริงของคุณ ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พิมพ์เตือนสติตัวเองเลยนะคะว่าฉันมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด